รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Streamer รายการค้นหานักสร้างคอนเทนต์สายเกม หลังจากผ่านการแข่งขันในรอบออดิชั่นจนได้ผู้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทั้งหมด สิบห้า คน วันนี้เหล่าสตรีมเมอร์จะต้องมาทำการแข่งขันในโจทย์ครั้งใหม่ กับรอบ พี วี พี การแข่งขันแบบตัวต่อตัว สตรีมกันสดๆในเกมเดียวกัน
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรอบการแข่งขันแบบตัวต่อตัว
เอาคนนี้มาชนกับคนนี้
ก็คือใช้วิธีการแบบว่าเล่นเกมเดียวกันมาเจอกัน
ผมว่าผมชอบรอบนี้ครับ เพราะว่ามันวัดกันไปเลย เกมต่อเกมช็อตต่อช็อต
จริงๆในรอบนี้นะคะนึกว่าความท้าทายมันเกิดจากเราจะไปคู่กับใครก็ไม่รู้ มันคือการเปรียบเทียบเลยค่ะว่า คุณจะทำได้ดีไหม
มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะดังกว่าอีกคนไหม หรือคุณจะเป็นหน้าใหม่เลย แต่ถ้าเข้ามาในรายการนี้มันอยู่ที่ว่าเกมเกมเนี้ยคุณ present ได้ดีกว่าอีกคนนึงหรือเปล่า
ผมตัดสินใจจากความสามารถเขาก่อน เราเพลินจังเลยทั้งที่แบบเราไม่รู้จักเขาอะเราดูเขาครั้งแรกเพียงแค่ ห้า นาที แต่เรารู้สึกว่าเราอยากดูเขาต่อ
ถ้าใครเคยลุ้นมากับรอบแรกของพวกเขานะฮะ รอบนี้บอกเลยว่า โอ้โห เข้มข้นมากกว่าเดิม
หนักใจสุดๆเลยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับรอบนี้ก็คือเป็นรอบ พี พี ซึ่งมันเริ่มชี้ผลแล้วว่าใครจะได้ไปต่อและใครจะไม่ได้ไปต่อ
และก่อนจะเริ่มการแข่งขัน เราได้จัดปาร์ตี้แสดงความยินดี และเติมพลังหลังจากการต่อสู้ในรอบออดิชั่นครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Streamer และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องๆทั้ง สิบห้า คนที่ผ่านเข้ารอบออดิชั่นมาได้นะครับ แล้วก็ทางรายการของเรานะครับ ก็ได้มีการแบบจัดปาร์ตี้ขึ้น เพื่อเป็นการต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่บ้าน E Arena MQDC Bootcamp น้องๆปาร์ตี้กันได้เลย ไปเร็วอยากกินบาร์บีคิว อ่ะ ตอนนี้คือทุกคนได้แบบอิ่มท้องกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะแค่อิ่มท้องไม่ได้ เราต้องอิ่มความรู้ด้วย
เป็นสิ่งที่หนูไม่มีเลยอะ
เราต้องเติม เราต้องเติมความรู้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมีคนมาเติมความรู้ให้นะครับ อ่ะขอเชิญ master ครับ มาเลย ห้าท่านโอ้โห เฮ้ยถามน้องๆดีกว่าว่าใครมีอะไรที่แบบเหมือนอยากถามพี่พี่ master ได้หมดเลย
สมมติมีคนมา donate ให้เราเขาเป็น top donate เลยพอ top donate เสร็จปุ๊บสั่งให้เราให้เราเต้นหรือทำเทียบสิ่งที่เราไม่อยากทำเราจะทำยังไง
โอนเงินคืนให้เขาได้ไหมฮะโอนเงินคืนให้เขาได้ไหมฮะ
เก็บไว้เลยครับเก็บผมไม่สะดวกค่ะอะไรเงี้ย
ขออนุญาตขออนุญาตโอนเงินคืนได้ไหมฮะเพราะว่าไม่ถนัดเต้นจริงๆอะไรเงี้ยมีใครเคยทำอะไรมาบ้างไหมฮะที่แบบไม่อยากทำเลย
แต่ว่าเขาแบบเหมือนแบบเขาอยากให้เราทำ
ผมเคยโดนโดสุด หกพัน ดอกเดียวแล้วบอกว่าถอดเสื้อ stream ให้ดูได้ไหม
หลายบินนะฮะ
แล้วก็มีแบบว่า ขอนัดเจอได้ไหมอะไรเงี้ย
นัดเจอด้วยเหรอฮะ
เราก็เลยไม่ไป
ไปฮะไปฮะ
ไปจริงไหมเนี่ย
ไม่ไป
เอาเลย
ไม่ไปใช่
ผมว่าต้องใช้วิธีการอธิบายเข้าใจมากกว่าครับอย่างเช่นเราต้องอธิบายเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยในสถานการณ์ตรงนี้เราทำไม่ได้นะเช่นให้เราถอดเสื้อปุ๊บมันมีปัญหาต่อแพลตฟอร์มนะเขามี
เขาบอกเลยว่าถอดกางเกงแทน
ไปถอดเกงแทนไปถอดเกงแทน
ให้ความรู้ไปตามน้ำก็อีกอ่ะโอเคคือจริงๆแล้วการ stream เนี่ยการพูดนี่เป็นสิ่งสำคัญมากคือเราต้องแบบเหมือนแบบมีทักษะการพูดที่ดีนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะมีเกมมาให้น้องๆเล่นกันอ่าเป็นเกมที่จะแบบพัฒนาทักษะเกี่ยวกับเรื่องการพูดของเราด้วย เกมแรกของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณนุ้ยช่วยสาธิตให้น้องๆดูนิดนึง
ได้สิฮะ
ง่ายมากกติกาเกมไม่มีอะไรเลยฮะคือผมจะเป็นประโยคโชว์ขึ้นมาแล้วให้อ่านให้ถูกต้องแค่นั้นเอง คุณนุ้ยทำได้สบายๆอ่ะพร้อมนะครับ
โอ้โหยังยาวโอ้โหยังยาวโอ้โห
ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลาที่จังหวัดระนองระยองยะลาไม่มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับฝักผัดฝัดฟักแต่ผัดฝัดฟักแต่ฝักฟักผัด
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เล่นกันจริงๆแล้ว
อ่านผิดไม่มีบทลงโทษเลยเหรอคะ
เอาเลยไหมอ่ะเราเลยไหมอ่ะเราเลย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 พูดเก่ง เจอแจ้วอ่ะพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไม้ค่ะแตกแตก
ไม่ค่ะเลย
ดูรู้แตกอะ
พี่เจเลือกมาหนึ่งคนพี่เจเลือกมาหนึ่งคน
พี่ท็อฟฟี่ครับ
อ่าพี่ท็อฟฟี่อาจารย์มา พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ไปครับ
กวางขาวเข้ากลางเขาคว้าขวานคว้างคว้างกวางขาว
อ่ะก็ถือว่าได้นะอ่าโอเคได้ นี่ อยากดูใครเป็นพิเศษฮะ
อยากดูคุณหยกฮะ
เดี๋ยวนะพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับลองดูนะหนึ่งสองสามไป
ดอกคำปู้จี้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่
โอ้โห
ไอ้นี่ชอบความแปลก
นี่ก็สนุกสนานไปแล้วนะครับแต่ว่า skill นี้พี่เชื่อว่าเราจะได้ใช้ เพราะว่าการแข่งขันในรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นรอบที่เรียกว่า พี วี พี
และกติกาในรอบ พี วี พี เหล่าสตรีมเมอร์จะต้องต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวโดยผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบต่อไปทันทีส่วนผู้แพ้ทั้งหมดเหล่า Masters จะคัดเลือกอีกครั้งเพื่อหาผู้ตกรอบในตอนท้ายรายการ
Player versus Player จับคู่มาเจอกันเลยดวลกันเลยและตอนนี้ รายชื่อก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ต้องพร้อมแล้ว คู่แรก ที่จะได้ทำการแข่งขันนะครับคือ ซิมิลาเปรม ปะทะกับ ทอฟฟี่ครับ และเกมที่จะแข่งขันกันก็คือเกม Angry Bird Angry Bird ครับ
ตอนที่รู้ว่าเป็นพี่ทอฟฟี่คือแบบช็อกมากเพราะว่าพี่ทอฟฟี่คือเป็นไอดอลหนูอะไรเงี้ยพอแบบรู้ว่าต้องแข่งกันก็คือแบบใจไม่ดีละก็คิดว่าจะทำเต็มที่สุดความสามารถ
เราอะรู้ว่าน้องสมิลาเขาเป็นยังไง character แล้วก็ energy เราเลยรู้สึกกังวลเลยก็ยิ่งเครียดไปใหญ่ฉันจะต้องทำให้ดีให้ได้เราก็เลยคิดว่า โอเคเราเป็นตัวของเราเองนี่แหละเราเอาที่เราเป็นเนี่ยให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็ต้องเอาจุดเนี้ยเอาจุดเด่นของเราเนี่ยเข้าสู้ค่ะ เกมที่ได้มา stream ในรอบนี้นะคะชื่อเกมว่า Angry Bird ค่ะ เกมนี้เนี่ยเธอเฮ้ยง่ายไม่เลยในสายสตรีมเมอร์เกมแนวอย่างนี้เนี่ยแหละยากที่สุด
คือหนูเล่นล่าสุดคือแบบมัธยมซึ่งตอนนี้คือจบปีสี่มาแล้วซึ่งแบบหูนานมากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยค่ะทุกอย่างมันก็แบบมีการปรับเปลี่ยนเนอะเราก็เออเหมือนต้องกลับไปฝึกเล่นใหม่แล้วรู้สึกแบบเออตื่นเต้นเหมือนกันได้กลับมาเล่นเกมที่เคยเล่นอีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงหน้าเตรียมพบกับการแข่งขันในรอบ พี วี พี คู่แรกแบบจัดเต็ม
วันนี้พิเศษมากๆค่ะคุณคุณอยู่กับดิฉันและนี่คือเกม Angry Bird ภาคสองค่ะ
เอ้าเอ้าหายอุ้ยคนพังอ้าวผิดแผนผิดแผนผิดแผน
เฮ้ยพี่ตัวท้ายอยู่หน้าผมแล้วพี่ ตายแต่บ๊อบ พี่กายทำไมยังไม่หยุดยิงอีกอะพี่
หยุดยิงไม่ได้ดิ
เป็นไรอะ
นิ้วล็อก
ช่วยด้วยครับโค้ช
ถึงมีอาการนิ้วล็อกก็ไม่ต้องห่วงเพราะเรามีประกันซ้ำชิวจาก Dhipaya ประกันภัยคุ้มครองอยู่
ประกันสุขภาพเกมเมอร์เจ้าแรกของไทยคุ้มครองหกภัยนิ้วล็อกหูดับฉับพลันจอประสาทตาเสื่อมเส้นประสาทข้อมือกดทับกระเพาะปัสสาวะอักเสบและภาวะฮิคิโคโมริสมัครได้แล้ววันนี้
โค้ชครับข้างนี้ผมก็ล็อกครับ
ฮะ Dhipaya ประกันภัย